สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนช่อง GiftPanitta นะคะ วันนี้กิฟจะมารีวิวโรงแรมที่เป็นโรงแรมที่ว่าสุดฮิตของคนไทยเลยนะคะ เพราะเป็นโรงแรมที่ถูกและดีนั่นเอง นั่นก็คือโรงแรม APA Hotel and Resort จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ มาดูห้องของเรากันเลยดีกว่า นี่นะคะ ก็จะเจอกระจกเต็มตัวหน้าห้องเลย แล้วก็มี slipper ให้ เนาะไว้ใส่ในห้องแล้วก็เป็นรองเท้าแตะใส่เข้าห้องน้ำค่ะมีที่ใส่รองเท้าให้นะคะ โอเค แล้วก็มาตรงมุมนี้ตรงข้าม ก็จะเป็นที่แขวนเสื้อผ้านะคะ เขามีชุดเหมือนแบบ คล้ายๆแบบ อารมณ์ยูกาตะอะไรเงี้ย แต่เป็นแบบของโรงแรมเนาะ แบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขามีออนเซ็นด้วย ก็เดี๋ยวว่าว่างๆจะไปแช่ออนเซ็นเหมือนกันนะคะ ก็เป็นเสื้อคลุมให้ อันนี้ก็เอาไว้แขวนพวกแบบแจ็คเก็ตเสื้อโค้ทอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็นี่ เป็น โต๊ะ ทำงานโต๊ะแต่งตัวเล็กๆนะคะ มีน้ำให้ มีสเปรย์ ให้ว่าแบบ กินปิ้งย่างกินอาหารมาเนี่ยก็กลิ่นเหม็นเนาะติดเสื้อโค้ทเราเขาก็แบบมีให้นะคะ ขนาดของห้อง ก็เล็กตามมาตรฐานของโรงแรมญี่ปุ่นทั่วไปเนาะ ก็ประมาณนี้ อาจจะต้องหาที่เผื่อแผ่กระเป๋าหน่อย เพราะดูจากกระเป๋าแล้ว เบลเลอร์บาร่าเลย แต่แบบไม่มีที่แผ่ อาจจะต้องแบบ จัดสรรดีๆ หรือลองเลื่อนเข้าใต้เตียงอะไรเงี้ย เท่าที่ดูเนี่ย อาจจะแบบแผ่ตรงนี้แล้วดันเข้าใต้เตียงได้หรือเปล่าประมาณเนี้ย พอจะใช้ก็ค่อยเลื่อนออกมานะคะ แล้วเขาก็มีตัว ที่แขวนตรงนี้ให้ด้วย อาจจะแขวนถุงหรืออะไรอย่างเงี้ยช้อปปิ้งมาแขวนอะไรตรงเนี้ยได้อยู่นะคะ มีห้องน้ำส่วนตัว นะคะ ก็ประมาณนี้ อ่างแบบ มินิมินิกระทัดรัดเนาะ นี่นะคะ ก็มีให้หมดเลย conditioner แชมพู สบู่ เนาะ ของญี่ปุ่นเขาค่อนข้างใช้ของดีอะ ไม่ค่อยสาก ผมไม่ค่อยสากอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างชอบกับพวกแบบ อันนี้ของญี่ปุ่นอ๋อมี face แล้วก็ hand soap ด้วยนะคะอันนี้ มีปลั๊กตรงนี้ เดี๋ยวต้องดูปลั๊กด้วยว่ายังไง มีแก้วน้ำเนาะ เพราะว่าเป็น drinkable water ก็คือดื่มน้ำได้เนาะ แต่ว่าห้ามดื่มน้ำร้อนนะ ต้องดื่มน้ำเย็นเท่านั้น เขาก็มีแก้วให้นะคะ แล้วก็มี travel kit ต่างๆ ให้ ฟึบฟึบตามมาตรฐานทั่วไป เอ้ย มีหนังยางรัดผมด้วย ไม่ค่อยเห็นว่าแบบมีหนังยางรัดผมอะโรงแรมนี้แบบมีความใส่ใจนะคะ Shower cap เนาะที่โกนหนวดนู่นนี่นั่น นี่อะไรเอ่ย อุ๊ย หล่น body towel โอเค นี่ก็จะเป็น ถุงใส่เสื้อผ้าใช้แล้วนะคะ อันนี้เขาคือบอกว่าทางโรงแรมอ่ะจะไม่ได้มีแม่บ้านมาทำความสะอาดให้นะคะ ยกเว้นแต่ว่าเราจะ request ไปเนาะ ซึ่งการ request ว่าเราอยากให้แม่บ้านทำความสะอาดก็คือเอาอันเนี้ยไปแปะที่หน้าห้องค่ะ ซึ่งจะต้องแปะก่อน 9 โมงเช้านะคะ แล้วตรงนี้เขาบอกเพิ่มเติมว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ request ว่าแบบอยากให้แม่บ้านมาทำความสะอาดอะทุกๆ 3 วันของการเข้าพักอะเขาจะเข้ามาทำ cleaning ให้เราอยู่แล้วเนาะอย่างเช่นสมมติเราแบบเอ้ยเราอยู่ยาวถึงแบบ 7 วันเลยอะไรเงี้ย1 2 3ปุ๊บวันที่ 4 เขาจะเริ่มมา cleaning แล้ว เพื่อความสะอาดของห้องนั่นเองนะคะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะแบบไม่ได้เอา ไม่อยากให้แม่บ้านมาทำความสะอาดเนาะไม่ได้แปะตัวนี้ไว้อะเขาก็จะเอาพวก amenity ต่างๆ แบบ เสื้อคลุมยุกะตะที่แบบเราจะไปออนเซ็นหรือว่าผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัว หรือว่า พวก amenity kit ในห้องน้ำเงี้ยมาแขวนให้ที่หน้าประตูอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่แบบรู้สึกประทับใจก็คือที่ญี่ปุ่นเนาะก็คือเดี๋ยวนี้เช็คอินไม่ต้องแบบ contact กับ person แล้วไม่ต้อง contact กับคนพนักงานอะไรเงี้ยคือเขาจะเป็นตู้กล่องเล็กๆ ให้เราแบบไปกรอกข้อมูลเองอะไรเงี้ยแบบเขาเรียกว่าให้เราเช็คอินด้วยตัวเอง ไม่ต้องกรอกข้อมูลด้วยซ้ำก็แค่แบบสแกนหน้าพาสปอร์ตของเราที่เราเคยทำ booking ไว้อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีข้อมูลมาหมดเลยว่า ชื่อนี่นี่นี่ book กี่วันนอนห้องไหน พอทำเสร็จปุ๊บเขาก็จะขึ้นเลยว่าเราอยู่ชั้นนี้ห้องหน้าตาแบบนี้อะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะปริ้นใบเสร็จพร้อมกับปริ้นคีย์การ์ดของเราออกมาให้เลย แบบ มีความแบบเทคโนโลยีมากญี่ปุ่นมากๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
และ Facility ที่โรงแรมนี้ก็คือเรียกว่ามีครบมากนะคะ มีทุกอย่างเลย ฟิตเนส Laundry Room นะคะ มีลอสันด้วยนะ เปิด 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็มีออนเซ็นเนี่ยแหละค่ะ ตัวไฮไลท์เลยนะคะ ออนเซ็นคนแบบแช่เยอะมากๆ แล้วก็ลอสันเนี่ยคนจะเยอะมากๆช่วงดึกค่ะ เพราะเหมือนแบบอ่ะตอนดึกๆ 4-5 ทุ่มเนี้ยคนมาแช่ออนเซ็นกัน เสร็จปุ๊บหิว ก็ไปซื้อลอสันนะคะ มาพักเนี่ย2คนนะคะ ตกกันแล้วคนละพันนิดๆเองนะคะ ซึ่งกิ๊บมองว่าถูกแล้วก็คุ้มมากๆ เหมาะที่จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของคนที่อยากได้ที่พักที่ถูกและดีนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของกิฟไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย